ออกโรงมารีวิวห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อง ออกโรงมารีวิวรีวิวหนังเด็ดทุกเดือนนะครับ หลังจากที่หนัง Reality Movie เรื่องแรกอย่างสาระแนห้าวเป้งออกฉาย ก็ดูเหมือนว่าแทบจะไม่มีหนังแกงเรื่องไหนที่ประสบความสำเร็จได้เทียบเท่าอีกเลยนะครับ มาถึงปีนี้เปิ้ลนาครศิลาชัย และผู้กำกับคู่บุญเพื่อนซีเป้นฤบดีเวชกรรม ผู้กำกับ Low Season สุขสันต์วันโสดที่เข้าโรงฉายไปเมื่อปีที่ผ่านมา ก็ขอกลับมาเดินบนเส้นทางแห่งการแกงอีกครั้งกับหนังเรื่องห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อง
หนูมาซ้อมกันได้เจออะไรแปลกๆไหม เพราะว่าตัวเนี้ยมันน่าจะมีอะไรแปลกๆและเอาเด็กๆมาช่วยกัน
โดยในครั้งนี้พี่เปิ้ลต้องมารับหน้าที่ในการสอนวิชาไอดอลให้กับวงไอดอลหน้าใหม่จากเชียงใหม่อย่าง CGM48
น้องใหม่
เด็กไหนวะ
เด็กที่เชียงใหม่
ใครวะ
กูก็ไม่รู้จัก
และแน่นอนว่าพอเป็นพี่เปิ้ลทั้งทีก็ต้องมาพร้อมกับการแกงแบบจัดเต็ม พร้อมชักชวน4ตัวเป้งแห่งวงการบันเทิงไทย ทั้งแจ็คแฟนฉันน้าเน็กกันต์ กันตถาวร และหนุ่มแรปเปอร์ยังโอม รวมพลเป็นขบวนแกงนำเอาความรู้และประสบการณ์ระดับห้าวเป้งไปสอนให้กับน้องๆสมาชิกวงไอดอลน้องใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มต้นวงไปได้ไม่นานนะครับ
อะไรคือ CGM อันไหนเต้นเต้นให้พี่ดูหน่อยเอาไป
ขอจุนคุกกี้มาลุ้นดูสิ อาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว วงเต้นต้องเต้นให้พร้อมเพรียงกันไม่เห็นจะพร้อมเลยครับ
ซึ่งการที่พี่เปิ้ลกลับมาทำหนังแกงทั้งที งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งดาราและน้องๆ CGM48 โดนแกงแบบจัดเต็มและคาดไม่ถึง ยิ่งแกงยิ่งฮายิ่งแกงยิ่งเพี้ยน แถมยังมีเซอร์ไพรส์จัดเต็มที่ใครได้ดูแล้วก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าไม่ควร spoil เป็นอย่างยิ่ง แต่ควรจะมาสัมผัสการแกงด้วยตัวเองในโรงภาพยนตร์จะดีกว่านะครับและนอกจากการแกล้งน้องๆ และเหล่าดาราตัวเป้งแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้มีความเป็นหนังสารคดีกึ่งแนว Candid Camera ที่มีการสร้างสถานการณ์การแกล้งเข้าไปสอดแทรกพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวความฝัน ความพยายาม การต่อสู้ รอยยิ้ม และน้ำตาของน้องๆ CGM48 ทั้ง 25 คนที่ไม่เน้นดราม่าแต่เน้นสถานการณ์ฮาๆพร้อมๆไปกับความ feel good ในสไตล์พี่เปิ้ลนาครเพื่อหวังจะสอนวิชาการเป็นไอดอลให้กับน้องๆผ่านประสบการณ์ผิดเพี้ยน แม้ว่าจะเป็นการแกงแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นการแกงให้ขุ่นเคือง เป็นการแกล้งแบบฮาฮาน่ารัก แต่ยิ่งเรียกเสียงฮาสะใจไหลสัน จาก part แกงซ้อนแกงพวกพี่ๆดารา โดยเฉพาะ part ของกันต์ กันตถาวรที่บอกเลยว่าสุดจริงๆ ต้องลองไปดูกันเองนะครับ ว่าจะสุดแค่ไหน ฮ่า
ซีนอยากเป็น CGM48 ดีกว่า BNK ด้วย
จะพูดได้ไหมมัน mass ยาก
แม้ว่าหนังเรื่องนี้นะครับ จะมีความยาวเกือบเกือบ2ชั่วโมง แต่เรียกได้ว่าห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อง เป็นหนังตลกฟีลกู๊ดที่ดูได้เพลินๆ ดูแล้วได้ทั้งรอยยิ้มและเสียงฮาผสมกับความเป็นสารคดี ที่จะทำให้ได้เห็นความน่ารัก และความใจสู้ของน้องๆ ต่ออุปสรรคเพี้ยนๆของพี่เปิ้ลและอุปสรรคในการเป็นไอดอลที่ทั้งหนักหน่วง และเต็มไปด้วยน้ำตา คนที่เป็นแฟนคลับได้ดูแล้วอาจจะได้ฮาได้ซึ้งได้ดูอีกมุมหนึ่งของน้องๆ ที่แทบจะไม่มีใครได้มีโอกาสเห็น ส่วนคนที่ไม่ใช่แฟนคลับ ดูแล้วอาจจะอินจนต้องระวังตัวเองให้ดีนะครับ เพราะว่างานนี้อาจจะโดนน้องๆ สักคนตกแบบไม่มีแกงก็เป็นได้นะครับ
แกล้งยังไงให้เขารักกับแกล้งยังไงให้เขาเกลียด
ถ้าไม่เชื่องานนี้ต้องไปพิสูจน์กันเอาเองในโรงภาพยนตร์ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อง
คนดูรู้สึก
<laughs> รับรองว่าจะเต็มความน่ารักฟีลกู๊ดและความสนุกแบบไม่มีแกงอย่างแน่นอน
ผมเตือนคุณเลย ลูกเมียคุณตัวคุณด้วย ผมเอาคืนหนักแน่
เอาละครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เพราะต้องรีบไปดูหนังเรื่องนี้อีกรอบยังไงล่ะ เจอกันในรีวิวหนังเรื่องหน้านะครับ ขอได้รับความขอบคุณจาก Beartai BUZZ
คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริง ๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตาม Beartai เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ